สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ เราจะมารีวิวรถคันใหม่กันนะครับผม คันนี้เป็น Suzuki Carry นะครับผม ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม รถ บ้านมือแรก ออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับผม เพิ่งจะวิ่งได้แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับผม รถสภาพยังดีนะครับผม เครื่องเดินเรียบนิ่งมากครับผม อันนี้พลาสติกยังไม่แกะนะครับผม เบาะเดิมๆนะครับผม ไม่มีขาดนะครับผม ตรงนี้ไม่มีรอยนะครับ คือการใช้งานน้อยมากนะครับผม ครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม คันนี้นะครับ เป็นปีหนึ่งสี่รถมือแรกนะครับ ติด แอล พี จี แล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ดีปกตินะครับผม เครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม มีหลังคาไฟเบอร์ทรงเตี้ยนะครับผม เอาไปเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับผม คันนี้ใหม่มากเลยนะครับ ครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบปกติ ท่อยังขาวนะครับผม ไม่มีสนิมนะครับ น้ำออกท่อนะครับผม การเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ สีไม่เคยทำนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม ตัวนี้แคตตาไลติกอยู่ครบนะครับ สองลูกนะครับ ไม่มีการถอดตัดออกไปนะครับผม รถสวยนะครับ เบาะเดิม คอนโซลไม่มีคอนโซลคอนโซลไม่มีรอยเลยนะครับผม สภาพใหม่จริงๆนะครับ รถมือเดียว ครับ เครื่องเงียบมากเลยนะครับผม ขับวิ่งทางไกลได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีรอยการใช้งานหนักเลยนะครับผม ครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับผม วิ่ง เก้าหมื่น กว่าโลนะครับ รถมือแรกป้ายแดงนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ตัว L อยู่นะครับ น็อตแก้มไม่ขยับนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับเป็นสีเทานะครับ ไฟหน้า ไฟแท้นะครับผมมีสีแต้ม คิว ซี ติดอยู่นะครับ น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ ตัว อาร์ อยู่ชัดเจนนะครับผม น็อตแก้มไม่มีขยับนะครับผม เดิมจริงๆครับคันนี้นะครับผม เครื่องเงียบมากเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย คันนี้นะครับผมปีหนึ่งสี่ ไมล์เก้าหมื่นกว่าโลติด แอล พี จี แล้วใช้ได้สองระบบประหยัดมากนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับผม รถ ทะเบียนกรุงเทพนะครับขอบคุณมากครับ